ครับสวัสดีครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้เรามาพบกันยามมื้อแลงนะครับ หลังจากที่เรา เริ่มได้เฮ็ดคอกงัวลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็เกือบแล้วนะครับได้ประมาณสักประมาณ 80% แล้วนะครับ เหลือในส่วนของ ห้างนะครับแล้วก็นี่ นะครับในส่วนของห้าง นะครับสีจะเอาไปใส่หัวอาหารแล้วก็ตีถอกนะครับ ซึ่งมื้ออื่นนะครับก็สิ นะครับไปหางัวนะครับ ไปเบิ่งงัวนะครับมาเลี้ยงใส่ขึ้นคอกนะครับก็ไปซื้อเพิ่นแล้วนะครับ เฮ็ดคอกอยู่4ตัวครับพี่น้องคอก4ตัวนะครับก็พยายามก็กำลังหา งัวมาขุนอยู่นะครับ พี่น้องผู้ใดนะครับ มีงัวงามก็ ได้บอกด้วยครับเพื่อสนใจด้วยพี่น้องคนใดที่อยากขายนะครับ ที่ขายก็แจ้งได้เลยครับ เพื่อจะได้ ไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งนะครับ นี่ก็คือนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมนะครับว่าคอกงัวที่เฮาเฮ็ดงบด้วยงบประมาณ 7,000 บาทจริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่ไปสอบถามนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดแล้วหรือว่าเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วที่คือจันทร์ทิพย์ฟาร์มนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ผมก็เป็น คนมาบอกให้พี่น้องฟังสังกะสีนะครับซื้อประมาณ 6,000 ครับเกือบ 7,000 เนาะพี่น้อง สังกะสีนี่ซื้อประมาณ 5-6,000 นะครับ ค่าอยู่ค่ากินไม้ก็ไม้เจ้าของนะครับไม้ในหน้านะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นไม้ในหน้าเฮ็ดอยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ก็พาพี่น้องชม นะครับนี่ก็เป็นพ่นหน้าผมนะครับ พ่นหน้าผมนี่แหละเพราะว่าน้องเพิ่นก็มาเฮ็ดนะครับเพิ่นมาขอใส่ที่เฮ็ดนะครับ นี่ก็เป็นบักขามป้อมที่พี่น้อง นี่ส้มมะขามป้อม ผมเชื่อว่าเขตนี้นี่ โอ้หายากครับหายาก นี่คือต้นมะขามป้อมนะครับ ต้นมะขามป้อม ผมเชื่อว่าหายากนะครับในปัจจุบันนี้หายากครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งฟังพี่กัน นะครับเท่ากับสี่เลี้ยงทั้งหมด4 โต4 โตนะครับขังลักษณะของการเป็นการขุนเลยนะครับ ขังในคอกเลยนะครับเลี้ยงอยู่หน้า กสิไก่แน่ไก่บ้านนะครับการ กินที่บ่เพิ่งมาทรงกะสีลดหน่อยค่อยลงไปนะครับผมกับสิมาในไม่เฮ็ดแห้งน้อยๆนะครับนอนเฝ้าเนาะ นะครับ เดี๋ยวพาชมหลังจากที่บังของงัวนะครับ แล้วสิพาชมสวนนำไป คัดก่อน ครับนี่ครับเท่ากับตีเป็นล็อกนะพี่น้องขังแต่ละตัวไว้ ซึ่งให้ทั้งหมดอยู่4ล็อกนะครับ4ล็อกล็อกที่1ล็อก2 3 4นะครับเฮ็ดอยู่4ล็อกนะครับ กับพันมีงัวหรือพี่น้องเฮ็ดแต่คอกไว้ซะก่อนนะครับ กับ ครับเท่ากับพยายามกำลังเฮ็ดอยู่นะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นจังไดประสิทธิภาพในการ ทำนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่กำลังถือว่าเป็นคอกน้อยๆนะครับคอกน้อยๆเป็นคอกเล็กๆอยู่นะครับกำลัง ทำนะครับ นี่ถ่ายกู้อยู่ปะเนี่ย
อืม <chuckles>
นะครับเฮ็ดได้หลายละมือแล้วพี่น้องบ่โดนดอก30,000 40,000เท่านั้น แล้วก็แล้วพี่น้องก็มาช่วยหลายคนอยู่ครับ ผมเองผมจะได้มากนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าอยากเรียกอย่างง่ายผมจะได้มากครับ โอ้สวยแห้งครับ
ยังอ้าว
ครับพี่น้องจะได้ก็ถือว่าเป็นมือใหม่ ในวงการโคขุนอยู่นะครับฝาก พี่น้องนะครับมีข้อแนะนำก็แนะนำได้นะครับถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการอยู่อย่างใดก็ฝากพี่น้องให้การสนับสนุนในการเบิ่งแยงนะครับคือเก่าเป็นลูกใน บ้านเป็นหวานในกระทรวงของพี่ของน้องเฮานะครับฟังช่อง YouTube จันทิพย์ฟาร์มนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube น้องใหม่อีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องของผมนะครับก็คือช่อง ตะลุยสังคมบายเปานะครับฝากพี่น้องให้การสนับสนุนให้การเบิ่งแยงนะครับ บ่ว่าจะเป็นที่เพจนะครับ บ่ว่าสิเป็นที่ YouTube นะครับฝากพี่น้องเบิ่งแยงให้การสนับสนุนนะครับผมเองอนุชาสำเภานะครับในนามของกลุ่มพลยางคุณธรรมนะครับเชิดชูคุณธรรมรับใช้ประชาชนนะครับ ครับพร้อมนะครับที่จะรับใช้พี่น้องเฮาชาวตำบลโพนยางพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะพัฒนานะครับด้วยความรู้ครับความสามารถ ที่จะทำเพื่อพี่น้องชาวตำบลโพนยางอย่างเต็มที่นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอให้ได้รับความฮักความแพงจากพี่จากน้องเฮาชาว โคกคุณนะครับและพี่น้องเฮาชาวตำบลโพนยางทุกๆคนครับสวัสดีครับ